สวัสดีครับ I am Jaguar เย้ วันนี้เรามาดูอะไรนะครับ จากัวไดโนเสาร์ทำไงตกใจไหม ตกใจตกใจตกใจทำไง ลุย ไดโนเสาร์ใช่ตัวใหญ่ไหม เอาไปดูพี่เขาไปดูพี่เขา ใช่ ไปเราไปข้างในไม่นู่นเนาะเราไปข้างในกันครับ ใช่น้ำขัง ไปครับ เล่นหินนะอุ้ยนกนกนกเดินนกเดิน อ่ะไม่วิ่ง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  ไปไปไป ครับจ้า นู่น เฮ้ย จะก็มา
ไปดูตัวนู้น
เร็ว นี่อะไร ไดโนเสาร์ ปะ ครับมา ค่อยๆดูนะครับ มาเฮ้ย เราขี่ไดโนเสาร์กันเลยนะครับเห็นอะไรอ่ะ แล้วไดโนเสาร์เขาวิ่งไปแล้ว วิ่งไปไหน ไปครับเราไปดูไดโนเสาร์กันครับว่าจะมีไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆกี่ตัว ว้าว ดูมือแม่ ครับ เย้ ไปเราเดินนี้ก่อน โอ้ อันนี้คืออะไร อันนี้คือธรณีวิทยาคืออะไร ว้าว เร็ว เร็วมาหาแม่ มาเร็วมาเร็ว เร็ววิ่งมาหาแม่เร็ว เร็วเร็ว เร็วแม่ ว้าวนี่โลกใช่ไหม โอ้ ไหนดาวอังคาร ดาวอังคารอยู่ไหนครับอยู่นี่เปล่า แม่กลัวเลย ไหนสิลูก นี่มาดูมาดู ตัวอะไรอ่ะ ไหนดูข้างบนดิแล้วก็ดูข้างบน
ซึ่งจะเป็นฟอสซิลมีชีวิต ซึ่งจะเป็นดวงอาทิตย์ เกิดที่
ไปค่ะ ไปค่ะ
ผิวโลก ก่อรูปเป็นรูปร่างเป็นชั้นๆและมีชั้นแก่นโลกสองชั้นที่ประกอบด้วยโลหะ คือเหล็กและนิกเกิล ชั้นในแข็งและชั้นนอกเหลว นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่า โลก ดวงอาทิตย์ และดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ รวมทั้งดวงจันทร์บริวารในระบบสุริยะ เกิดขึ้นเมื่อ สี่พันห้าร้อย ล้านปีมาแล้ว จากกลุ่มก้อนขนาดมหึมาของฝุ่นและก๊าซ เรียกว่า โซลาร์เนบิวลา ฝุ่นและก๊าซเหล่านี้เกิดจากการแตกดับของดาวฤกษ์ โดยการระเบิดอย่างรุนแรงที่เรียกว่าซูเปอร์โนวา
ไม่ยอมเดินเลยอะไรเนี่ย
เกิดจากดาวฤกษ์ชื่อซูเปอร์โนวา
เป็นการเกิดหิน อ๋อ เป็นการเกิดก้อนหินครับ แล้วก็พวกปล่องภูเขาไฟมันเปิดได้ยังไง อืม แล้วก็ดู
ดาวฤกษ์เหล่านี้ ขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และโซลาร์เนบิวลา
ทำไมอย่างนั้นล่ะลูก
การระเบิดนี้เกิดขึ้น
อืม อืม เราลงไหม
ทำให้
ลงไปไหม
ก๊าซและฝุ่น
นะ วะ ต้นไม้ โอ้ไม่ได้กดไม่ได้ไม่มีเสียง อุ้ยตัวอะไร โอ้มันเป็นสัตว์ที่แบบสูญพันธุ์ไปแล้วเนาะมันไม่มีแล้วอะ เนี่ย ไม่มีแล้วหมดแล้วสูญพันธุ์ไปแล้ว ไดโนเสาร์ไปครับ อันนี้เป็นไดโนเสาร์กินพืชไหมคะพ่อ
มีได้สองอย่าง
ฮะ จับ
นู้นกินเนื้ออันนี้
โอ้กินนู่นกินเนื้อแล้วก็มากินพืช
ตัวโน้นกินเนื้อ
อ๋อตัวนี้กินเนื้อใช่ไหมพ่อแล้วตัวนี้ก็
ตัวนี้กินพืช
กินพืชผักตัวยาวๆอย่างเงี้ย
เหมือนที่อยู่ข้างหน้าไหม
เออ
ตัวเดียวกันไหม
ว้าวตัวใหญ่จังเลยอุ้ยช้างไหนช้างชี้แม่ดูสิช้างไหนใช่ช้างอยู่นู่น อะไรม้า ใช่ม้า ม้าแคะเหรอ อุ้ยมีหมีด้วยเหรอ แมว ใช่แมว ชื่อไม่ใช่แมว มีจระเข้เหรออะไรตะโขงโอ้ ตะโขงโบราณ ไฮยีน่าก็มา โอ้ยกินน้ำยำยำยำอุ้ยอะไรเนี่ย <laughs> อุ้ยเขาทำอะไรกัน ผู้สร้างเครื่องมือนะ มันมาจากลิงเหรอลูก อ้าว อันนี้คืออะไร อันนี้คือ แผนที่ประเทศไทยค่ะพ่อ เป็นเกี่ยวกับพวกน้ำตกไหมปะ อ๋อแบบเป็นของพม่า เป็นของอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เหมือนละเหมือนแนวตะเข็บชายแดนนะพ่อ อืม มาครับพ่อ โอ้
อันนี้เรื่องอะไรเรื่องหิน
ดอยเชียงดาวพ่อเชียงใหม่
ไอ้หนูเชียงดาว
อืม
อ๋อห้องนี้เกี่ยวกับ
เก็บเทือกเขาปะ
เหมือนการเกิด
ตามตะเข็บชายแดน
อืมการเกิดของประเทศไทย
ใช่ใช่
เทือกเขาแนวเขา
กดไม่ได้นู่นนู่นนู่น ไปที่ไหน
อุ้ยภูกระดึง
ที่จังหวัดเลยภูกระดึงนี่ เดี๋ยวพ่อกับแม่จะพาเดินป่าด้วย นะเดี๋ยวพ่อกับแม่จะพาไปเดินด้วยนะเนี่ยจำแม่ <laughs> ที่เราไปเดินกัน อ๋อ เนี่ยลูกพ่อกับแม่ไปเดินกันนะเดินป่า โอ้ จากัวพาไปเดินแน่ๆแม่รับรองได้แม่จะพาลูกไปเดิน
ซ้ำแหกมันชั้นไหนยังไม่ใช่เหรอ
ชั้นแรก เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย มีไดโนเสาร์ เร็ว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  โอ้ยมีไดโนเสาร์สองตัว เห็นไหมเจ้าก็เห็นไหม สามตัว
ภูเวียงโกซอรัสซิรินทอเน่ ไดโนเสาร์เซอโรพอดชนิดแรกที่พบในประเทศไทย
เฮ้ย
อายุยุคครีเทเชียสตอนต้นคือเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีก่อน เดินด้วยสี่ขา คอยาว หางยาว มีความยาว สิบห้าถึงยี่สิบ
เฮ้ย
เมตร กินพืชเป็นอาหาร
วิ
พบกระดูกเป็นจำนวนมากในหมวดหินเสาขัว ที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ภูกุ้มข้าว
อืม
จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดชัยภูมิ
ก่อนก่อน
จังหวัดสกลนคร จังหวัดหนองบัวลำพู และจังหวัดอุดรธานี
เฮ้ยมันทำอะไรกันน่ะสามตัวเนี่ย อุ้ย อุ้ย โอ้ยมันกินเนื้อ <laughs> อ๋อ อุ้ยมาแล้ว
สยามโมซอรัส สุธีทอนี่
อุ้ยมันกินปลา หรือเปล่าพ่อ
ไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ชนิด
ใช่
กินปลา
แรกที่พบในประเทศไทย อายุยุคครีเทเชียสตอนต้นคือเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีก่อน
โอ้ล้านเลยอ่ะ
เดินด้วยสองขาหลังมีความยาว
โอ้
เจ็ด เมตร
โห
กินปลาเป็นอาหาร พบฟันมีลักษณะเป็นรูปทรงกรวย มีแนวร่องและสันเรียงสลับกันตลอดรอบฟัน คล้ายฟันจระเข้ในหมวดหินเสาขัว กระจายทั่วภาคอีสาน เช่น จังหวัดขอนแก่น จังหวัดกาฬสินธุ์ และจังหวัดชัยภูมิ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปเล อุ้ยอุ้ย
คอมซอกนาทัส ไดโนเสาร์เทอโรพอดขนาดเล็ก พวกซีลูโรซอร์ อายุยุคครีเทเชียสตอนต้น คือเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีก่อน
เฮ้ย
เดินด้วยสองขาหลัง คอค่อนข้างยาว
กินเนื้อได้เลย
หางยาว ปากยาวแหลม
เหมือนจิ้งจก
กินสัตว์ขนาดเล็กเป็นอาหาร เช่น แมลงและกิ้งก่า พบกระดูกขาหน้าท่อนบน และขาหลังท่อนล่าง ในชั้นหมวดหินเสาขัว ที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น สยามโมไทรานัส อีสานเนซิส ไดโนเสาร์เทอโรพอดขนาดใหญ่ พวกคาโนซอร์ อายุยุคครีเทเชียสตอนต้น คือเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีก่อน
เฮ้ยขึ้นเขาได้เนี่ยไอ้ยขึ้นเขาได้เลยเนี่ยหินโนโนอย่าอย่าจับอย่าไงอย่าครับหินนะพ่อเป็นอะไรเป็นไข่เหรอไข่ไดโนเสาร์เหรอพ่ออันนี้คืออะไรโครงสร้างว้าวว้าวนี่ไหนกาฬสินธุ์ครับพ่ออืมพบซากไดโนเสาร์ไม่ได้ยินเสียงเลยจ้ะไปครับมาอุ้ยสนุกนี่จักว่าแล้วก็ดูว้านี่อืมค่อยๆเดิน